คือ ดิฉันMM ค่ะ ได้ค้นพบวิธีการนำพลังงานควอนตัมเอามาทำให้สาวสวยย้อนวัยค่ะ ดิฉันค้นพบเองสัมผัสเอง ด้วยเครื่องไม้เครื่องมือตัวนี้ นะ คือเราได้สัมผัสจริงๆไงพวกเราเนี่ยเป็นกลุ่มที่ได้สัมผัสจริงๆนะเอามาใช้ได้จริงๆสักทีใช่ไหม ก็ลองดูนะ ที่ว่า ไปนั่งสมาธิกันมาก็ไม่รู้ เราไปเจออะไรกันมาใช่ไหมแต่ของเรานี่ มันเอามาใช้กันจริงๆผู้ปฏิบัติเนี่ย มันได้เปรียบนะได้เปรียบ อย่างมาสเตอร์นั่งทำอยู่เนี่ย นะ ตอนนี้ก็นั่งคิดอยู่นะว่า เราจะเปิดเป็นสถาน บำบัดด้วยพลังควอนตัมนี้ เป็นศูนย์ตรงนู้นศูนย์ตรงนี้ดีไหมแล้วให้ทีมงาน MSR เราดูแลกันแต่ละจุดแต่ละจุดไปอันนี้คิดเฉยๆนะ เดี๋ยว แม่ครูสแตมเขาก็ไปคิดต่อเอง ก็ เวลาเท่าไหร่แล้วเนี่ย พอดีเลยนะ คุยให้ฟังไปเรื่อยๆก่อนตอนนี้ ก็ ให้พวกเรา ทำความเข้าใจนั่นแหละนะว่า ไอ้พลังงานทั้งหลายทั้งมวลนะที่มันเป็นที่เด่นๆอยู่ตอนนี้นะเรื่องของควอนตัมด้วยไอ้มันเด่นๆนะ มันก็อยู่ในเรื่องของนั่นแหละที่เราศึกษากันมา มันไม่ได้ไปไหนเลยพอสุดท้ายแล้วลองไปดูเถอะ ให้เขาพูดที่มันดีที่สุดเด่นที่สุด ขยายผลออกมาให้ชัดเจนที่สุดสุดท้ายมันลงที่ไตรลักษณ์มันลงที่รูปนามขันธ์ห้าไปลงที่ปฏิจจสมุปบาท นะ แต่ของเราเนี่ยไปลงที่โลกุตระ มันเหนือกว่าเยอะนะ ฉะนั้นเราเอาพลังงานมาใช้เนี่ยในโลกิยะเนี่ยสบายๆ เนี่ยเอามาใช้แบบชิวๆนะ ในการที่จะดูแลบำบัด ร่างกายจิตใจนี่ มันไม่ยาก เพียงแต่บางคนไม่เข้าใจขันธ์ห้า บางคนในที่นี้ก็ยังไม่เข้าใจ ไตรลักษณ์ด้วยซ้ำนะ ไม่เข้าใจแม้กระทั่งทุกข์ นะ เหตุแห่งทุกข์ ทุกข์คืออะไรบางทียังไม่รู้เลยเราทุกข์อยู่แต่รู้ว่าเราว่าทุกข์อยู่แต่ว่ามันทุกข์มันคืออะไรมันเกิดจากอะไรสมุทัยเหตุของมันคืออะไรสมุทัยเป็นเหตุเหตุคืออะไรแล้ววิธีการที่เราจะพ้นจากทุกข์ตรงนี้ไปได้เราจะทำยังไง นะ นิโรธตัวดับมันดับยังไง ตรงเนี้ย เข้าใจในสภาวะจริงๆนะ เราจะเหนือชั้นนะเหนือชั้นแล้วก็นำพลังงานไปเนี้ยไปใช้ ได้ดีกว่าคนอื่นๆนะได้ดีกว่า ที่เขาเอาไปใช้กันนั่นแหละนะ เพราะว่าเรา เป็นผู้ที่ สามารถที่จะ advance รูปนาม ได้ advance สสารพลังงานได้รูปนามก็คือสสารพลังงาน นะ มันก็เป็นคลื่นพลังงานทั้งนั้นนะความคิดเราก็เป็นคลื่นพลังงาน ทุกอย่างก็เป็นพลังงาน นะ แม้แต่ในรูปนี้ก็ยังมีแต่พลังงานเลยในตัวเราเนี่ยใช่ไหม พลังงานที่เกาะยึดกันมากมายนั้นเวลาที่ คุณจะแต้มเขาบอก พลังงานเป็นแสงสีขาวบริสุทธิ์หมุนเป็นเกลียวตามเข็มนาฬิกาเนี่ย เวลาที่มันแทรกเข้ามาในร่างกายเราเนี่ย พลังงานตัวนี้เนี่ย มันแทรกเข้าไปได้ เพราะร่างกายเราก็เป็นพลังงานนะ มันก็เข้าไปแทรกพลังงานก็แทรกเข้าไปในพลังงาน นะเป็นพลังงานที่ละเอียดยิบแทรกเข้าไปในพลังงาน เหมือนเติมน้ำลงไปในน้ำนะเหมือนเราเติมน้ำหอมเข้าไปในน้ำ ก็ถามว่าเราเติม ตอนแรกเราล้างพลังก่อนนะล้างพลัง แล้วเราก็เติมพลัง ตอนแรกล้างก็เหมือนกับเราทำ น้ำให้บริสุทธิ์ก่อน น้ำในแก้วเนี่ยให้เป็นน้ำกลั่นบริสุทธิ์เลย น้ำบริสุทธิ์เนี่ย H2O ใช่ไหมแล้วก็เติม น้ำหอมเข้าไปหยดหัวน้ำหอมอะหยดติ้งเข้าไปไอ้การหยดติ้งเข้าไปเนี่ยคือเป็นพลังงานที่ลงไปซ่อมแซมไปทำให้น้ำตรงนั้นมันหอมเป็นกุศลอ่ะเป็นเอากุศลเข้าไป กุศล เข้าไปเอากุศลล้างออกเอากุศลเข้าไป เนี่ยในร่างกายมันก็จะบริสุทธิ์ มันพร้อมที่จะโน้มความว่างเข้ามามันพร้อมที่จะ ชำระล้าง โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายออกไปด้วยพลังงานที่เราโน้มเข้ามา พลังงานกุศลพลังงานต่างมิติทั้งหลายพลังควอนตัมทั้งหมดทั้งสิ้นนะ งั้นทุกคนตอนนี้ก็ ว่าง วาง วางโหลดวางภาระทั้งหมดลงนะ แล้วก็ทำใจให้ว่างๆคุยตามนำเลย
ตอนนี้มาแล้ว 88 บ้านเจ้าค่ะ